สวัสดีครับ วันนี้เช้านี้เราก็จะไปเก็บกับดักหนูในป่ามันร้างนะฮะที่เรามาดักกันไว้เมื่อ คืนนะครับ ก็ดักซ้ำ2 วันแล้วเพื่อนๆเมื่อคืนได้8 แต้มครับ เท่ากับคืนแรกที่เราไปดักได้8 แต้มเหมือนกัน มาดูตอนเช้านะฮะจะได้อีกกี่แต้มครับ จะซ้ำรอยประวัติ ซ้ำประวัติไหม ประวัติซ้ำรอยหรือเปล่านะฮะ พูดอะไรเนี่ย ตื่นมาก็เมาขี้ตาเลยฮะ ดูนะครับผม ทางครับที่เราจะไปครับ โอ้รอยเยี่ยวหมาจิ้งจอก เส้นทางนะครับ เช้ากับบรรยากาศป่าอ้อยนะฮะ ป่าอ้อยป่ามันสำปะหลังนะครับผมเพื่อนๆมีแต่รอยตีนหมาจิ้งจอกเลยไหมเพื่อนๆหมาจิ้งจอกบ้างกระต่ายบ้าง รอยน้ำอะไรอยู่เนี่ย น้ำอะไรหยดไปเป็นทางแล้ววะมันจะเป็น พวกเข็น น้ำไปกินในตัดป่าอ้อยนะฮะ นี่ครับ จะได้หรือเปล่าวันนี้นะ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้จะไปที่ไหนนะครับ เมื่อคืนนี้กลับไปก็ไปหาเหยื่อต่อครับไปนอนได้นอนประมาณเที่ยงคืนนะครับ ไปเรื่อยๆวันนี้น้ำอะไรอ่ะรอยน้ำหยดไปเป็นทางเลยอย่างเงี้ย ไม่น่าจะใช่นะหมามันฉี่อย่างนี้เหรอวะ ครับผมดูครับดูครับ เพื่อนๆเห็นป่าอ้อยไหมป่าอ้อยอย่างนี้มันไม่ได้มีหนูนะเพื่อนๆไม่มีหนูเลยนะครับไม่มีหนู โอ้พวกมาตัดอ้อยแต่เช้าเลยครับมันจะเป็นแก๊ง สาวแก่ นะฮะแก๊งสาวแก่ ครับผม อ๋อ น่าจะเป็นแก๊งปานีหวีเลี้ยงแสงนะฮะมาตัดอ้อยนะครับผมนู่นครับผมแก๊งปานีหวีเลี้ยงแสงเรามาแล้วครับผมคนเดียวขยันจริงครับมาแต่เช้ามืดเลย โอ้โหนู่นนะ ดูทางเพื่อนๆดูทาง ธรรมดาเนี่ยทางเส้นเนี้ย โอ้โห อาจจะ ยุกยิกยุกยิกยุกยิกเลยเพื่อนๆเป็น เราถ่ายให้ดูแบบ real time real time โอ้โห มาแต่เช้าเลยนะ ตายแล้วอย่าวันละพันเลยไง กินข้าวกินปลาอย่างเนี้ย คนอะไรขยันจริงๆขยันผิดมนุษย์มนาเลยนะเราอะ เก่งจริงๆเลยโอ้ย คนรู้จักกันครับคนรู้จักกันปานีปานี ก็ขี่ไปครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องอ้ายเสือพาลุยเพื่อนๆนะลุยจริงๆเฮียเอ้ย ตามชื่อช่องเลยพาลุยไม่รู้จะลุยไปไหนปึ๊บรวบรวดจมนี่จมเปล่าจมเปล่าโอ้ย โอ้ยโอ้ยมือเดียวเลยเพื่อนๆโอ้ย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 ไปได้เปล่า ไอ้นี่ทางนี่ขี่ไม่ได้นะเพื่อนๆมันเป็นสายดูดนะครับขี่ไปเห็นแห้งๆนี่ยุบไปครึ่งคันเลยนะเพื่อนๆนะ นี่ต้องขี่ปีนขึ้นไปบนร่องอ้อยอะ ดูว่าไปกันแบบเดียวทางนะ ไปได้หรือเปล่าไปได้หรือเปล่าใส่เรือนแดงกูซะบ้าง ไอ้ อาเฮือ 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 หมดแล้วครับผม ทงวันทะพังไปหมดแล้วฮะ นี่ ไม่มีหนูเลยนะปลาอ้อยเพื่อนๆดักเป็นปลามันนี่ไหมครับ ผ่านไปแล้วเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอ้ายเสือพาลุยด้วยนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับเช้านี้เรามาดูเลยว่าจะได้กี่แต้มนะเพื่อนๆนะเมื่อคืนได้8แต้ม แต่หนูมันก็ยังว่าเลยนะ รอยมันลากกันไปกินก็มี ถ้าผมมีปลานะหัวปลาสดๆนะเอามาใส่หัวปลาพวกปลาซิวไอ้ปลากระดี่ปลาหมออะไรเงี้ยผมใส่จะ work กว่าเพราะผมลองเอาปูใส่มาคืนเนี่ยใส่ปุ๊บติดปั๊บเลยเหมือนกันปูนา ปูสึกหายากอะเวลาต้องการหายากเงี้ยเพื่อนๆโอเคครับผมถึงแล้ว เอาละครับผมถึงแล้วจอดรถแล้วเราก็ไปเก็บเลยเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะสายครับตอนนี้ต้องไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนด้วย หยุดมา2 อาทิตย์ละป่วย ผมเองก็ป่วย ใครเขาอยากจะป่วยฮะ เดี๋ยวภรรยาก็จะไปทำงานนะต้องรีบฮะรีบทำเวลานะครับไปแล้วครับ ไหนดูคันแรกกันครับของเสือชินครับโธ่มิดอิงติ้งไอ้ยะ เนี่ยทางมันดีนะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่ดีนะเนี่ย อย่างเงี้ยหนูไม่วิ่งยังไงแต่ต้องใส่จะ ยังว่าแหละ อะไรมันก็ไม่แน่นอน นี่แน่ ที่คิดว่ามันแน่นอนมันก็ไม่แน่นอนไปครับโหเพื่อนๆ ดูทางหนูนี่อย่างดีไม่ใช่มันไม่กินนะนี่ดูมันกินที่ปากมันเบาขนาดไหนเนี่ยดูนี่ดูนี่ดูมัน แค้นเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเหยื่อเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกลับไปร่อนด้วย เราต้องเอาหัวปลาหรือปู เจอกูแน่ โอเคครับ ไปกันต่อไปไม่ เห็นแวบๆเพื่อนๆเห็นว่าสายมันตึง มันดูว่า จะได้หรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย ยังดิ้นอยู่เลย แม่ทั้งไม่มัดไว้น้ำไปแล้วเนี่ย กับที่ว่ามันหายพี่เพื่อนแถวนี้นะอีกคันนึงมันหายไปเลยอะดัก เฮ้ย ก็มันเล่นวิ่งอย่างนี้ กลับมันต้องอยู่แถวๆนี้แต่มันหาไม่เจอ เดี๋ยวนะเพื่อนไม่มันเข้าไปพันอะไรขนาดนี้วะ เนี่ยนะฮะ นี่ แต้มแรกตอนเช้าสักครู่ครับ <laughs> เมื่อวานนี่ดักไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆแล้วมันหายเฮ้ยเดี๋ยวหนูติด เฮ้ยดินเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนเพื่อนนู่นดินอยู่นู่นเดี๋ยวไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า เฮ้ยหลุดแล้วมั้ง เดี๋ยวเพื่อนเฮ้ย กลัวว่าหนูมันจะลากกลับผมลงไปในรูหรือเปล่าก็ไม่รู้เพื่อนๆนะแต่ไม่เป็นไร ถ้ามึง แต่มันก็ไม่น่าไปได้นะเรื่องจริงแล้ว เดี๋ยวก่อน เหยื่อไม่ดีเพื่อนๆเป็นไหนวะกลับผมเมื่อวานเนี่ยมันไม่น่าหายได้ด้วยแหละ น่าจะเป็นหนูมันกินหนูมันเองมันลากกลับผมไป โอเคเพื่อน หมดมาแล้วลองร้อยไอ้นี่ยังอยู่เลยเชือกอะ เสียดายอะ กลับคันเดียวนี่ก็เสียดายนะเพื่อนๆนะ วาย ไปดูเลยเพื่อนๆเห็นเด่นดิ้ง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 นู่นนะ เฮ้ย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  นู่นเพื่อน มาแล้ว แต้มที่2ครับ จะได้กี่แต้มวะวันเนี้ย เฮ้ยแต้มที่2มาแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวสักครู่นะเพื่อนๆนะ เบื่อจริงๆเลยกับการตั้งกล้องเงี้ย มาแล้วครับแต้มที่2ผม เหมือนก็วิ่งดีจริงๆ คันแรกผมหายมันก็ต้องอย่างนี้คันแถวนี้หายมันก็ต้องติดแบบนี้แหละผมว่านะ นี่สักครู่นะครับ ตัวที่2ครับ หนูตัวที่สวยนี่ครับตัวที่สวยนะตัวไม่ใช่ไม่สวยนะเพื่อนๆ หนูตัวขนาดนี้ทั้งนั้นนะที่ได้อ่ะ แจ๋วเลยแจ๋วเลย คันนู้นทำไมไม่ติด หนูวิ่งออกมานี่แสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้ กับผมคันนั้นไม่รู้มันหายไปไหนเสียดาย เฮ้ยมันคงจะติดเน่าตายแถวๆนี้เนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่งก็ได้กินวันหลังเองอ่ะเดี๋ยวก็เจอเองอ่ะ นี่สองแต้มมาเพื่อนๆเก็บกับน้ำมันก่อนฮะใกล้ๆไม่ติดอีกตรงเนี้ยบอกหวานนี่แม่ เนี่ยอย่างเงี้ยรอวานรอยผมมุดหากลับผมอะเพื่อนๆอย่างเงี้ยน่าติดจะตายแล้วไม่ติดเนี่ยดูดิ เหยื่อไม่ดีเฉยๆหรอก กลับหายคันนึง เสียดายเห็นมันต้องเจอยังได้แหละเพื่อนๆมันอยู่ในนี้แล้วกลับผมอะ ดูดิรอยหนูมันเข้าไปกัดข้างในนั่น เดี๋ยวผมมาซ้ำจะได้แต่ต้องหาเอาเหยื่อปู จะต้องหาปูเพื่อน ไปดูคันต่อไปเลยตอนแรกว่าจะดักตรงนี้เนี่ยแต่ดักตรงนี้น่าจะติดนั่นดักตรงนู้น ก็จะว่ามันดักไกลกันจัดอีก ตอนมาดักดีเรื่องมากด้วย ตอนพอหนูไม่ติด <laughs> น่าจะดักตรงนู้นน่าตรงนี้นะโอ้ย ไปครับ เนี่ยมันเพื่อนทางมันดีมากเลยนะมันน่าจะติดนะจริงๆนะดูดิ ดูดิหนูลอยวิ่งให้ควายเหมือนนะเมื่อคืนน่ะ ไม่ติด เนี่ยผมดักอะ สารวัตรมากเลยสารเลวมากเลยเนี่ยดูดิ ไม่ติด เจ็บใจอ่ะเจ็บใจทำไงดีวะต้องเปลี่ยนเหยื่อจริงอ่ะเพื่อนๆน่าจะเป็นที่เหยื่อนะในโทรศัพท์ด้วย จะปล่อยให้หนูมันหายโต๊ะกระจายก่อนนะเพื่อนๆนะแล้วก็จะมาดักซ้ำดูทางดีเนี่ยอย่างเงี้ยไม่วิ่งบ้ามาทั้งคืนนะหนูวิ่งให้ควักคักควักคักควักคัก นี่ดูมันติด ดูดิเร็วมากเลยแต่รอยอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่ใช่อะไรนะเนี่ยรอยหนูมันมีนะหนูใหญ่มันกินกันเองเห็นปะ เจ็บใจ ทำไมมันไม่ติดเนี่ยทางมัน work จะตายดูทางเนี่ย จะเอาดีกว่านี้อีกเหรอ เนี่ยเป็นที่เหยื่อแต่มันรอยมีรอยแห่นอยู่นะเพื่อนไอ้แห่นมดเปล่า ดู ทางโคตร work นะ เจ็บใจว่ะโหนี่มันเรื่องมากจริง ดูดิเพื่อนทางมันดีมากเลยนะหนูมันไม่เข้ารอยมันวิ่งผ่านกลับนะพี่วิ่งนะเพื่อนนะนู่นดูทางผมก็ดักไว้ในนี้ดูดิ มัน ไม่รู้จะพูดอะไรกับมันเลย เป็นที่เหยื่อเนี่ยมันไม่ได้เป็นผมอะเป็นที่เหยื่อมันเหนื่อย ครูครับจะปวด เหลือ4 คันครับจะหมดแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนู่นนะ เห็นไหมฮะเห็นขาวๆนอนอยู่ไหมฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปังงางนะหงายท้องปังงางไว้แล้วครับ ได้อีกหนึ่งตานะเพื่อน เดี๋ยวนะครับ นี่แต้มสวยๆสวยๆเก็บก่อนเก็บก่อนสักครู่ นี่ทางเส้นนี้เพื่อนๆนะร้อยหนูวิ่งตีโค้งมานะป๊าบคือมันผมดักตรงนี้นะแม่งไม่มา นี่ เจ็บใจว่ะเดี๋ยวแม่งเอาใหม่ ติดเพื่อนๆแต่แบบถ้าใกล้ๆกันดูดิ ตัวแม่งก็ โอ้ย หนูคั่ว ไม่ ขอก่อน ดูฮะ ดักตรงเนี้ยนู่นนะทางมันมั่งนู่นนะรอยมันวิ่งให้ไขว่หมดแต่ก็ยังดียังดีเพื่อนอีกคันสุดท้าย เอาละ อีกคันเอ้ยอีกสองคันเนี่ยมีฟ้าผ่าอีกคันนึงที่ผมมาดักเมื่อคืนนี้เมื่อวานมันตอนเย็นไม่ได้มาดัก ดูทางเลยเพื่อนๆดูทางมันนั่น หนูมันไปไหนหมดวะหรือเหยื่อเนี่ยดูดิ เหยื่อมันไม่ดี เนี่ยถ้าหนูไม่วิ่งป่าจะไม่เป็นแบบนี้นะเพื่อน ไว้อีก2 อาทิตย์อีก2 อาทิตย์ เอาหัวปลากระปูยังไงกูเอามึงแน่ กูเอามึงแน่ ไปเพื่อนๆคันสุดท้ายแล้วไม่ติด ไม่ติดเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยทางยังดีแม่งไม่ติด กู ตั้ง รอเป้าไว้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวฮะ กระยุกกระยิกกระยุกกระยิกหน่อยนะเพื่อนๆนะ รำคาญก็รำคาญต่อไป นะ ช่วยอะไรไม่ได้ แต่อยากให้ผมถ่ายทำให้ดีกว่านี้ มอบกล้องนะฮะช่วยเป็นสปอนเซอร์ ให้ผมหน่อย นะครับผม เป็นสปอนเซอร์นะครับช่วยอุปกรณ์การถ่ายเต็มทำให้ด้วยเดี๋ยวผมจะ ทำให้ work กว่านี้เลย จะทำให้ work กว่านี้เลยไปครับเหลืออีกคันเดียวครับกลับฟ้าผ่าเพื่อนๆไปแม่งจะดูป่าดิเนี่ย เพื่อนๆเชื่อไหมเหยื่อเรื่องเหยื่อนี่สำคัญมากนะ การดักหนูถ้าเหยื่อไม่ดีนี่คืออะไรก็เฮงซวยหมดเนี่ยทางเนี้ย ไม่ติดนะกลางคืนนี่วิ่งให้ควายหมดนะ ยังเหลือนะ ดูดิทำเลยังเหลือโจโจ้ เดี๋ยวยังไงอะ เว้นไว้สักอาทิตย์ดีไหม เราไปดักตรงอื่นก่อน ไปหาที่ดักตรงอื่นก่อนเนาะเพื่อน ปล่อยให้หนูมันหายโต๊ะกระจายก่อน เดี๋ยวผมเอาใหม่ นะเหลืออีกเช้านี้ได้กี่แต้มวะ4ป่ะวะ น่าจะ4แต้มนะ เดี๋ยวอีกคันสุดท้ายอีกฟ้าลั่นฟ้าลั่นฟ้าลั่นฟ้าผ่า ขอ อีกคันนึงขออีกตวง จะได้เท่าเมื่อวานเลย ถ้าเท่าเมื่อวานนี่แสดงว่าดวงยังดีเนี่ยดูก่อน ฟ้าผ่าเพื่อนๆกับฟ้าผ่า ดูครับบรรยากาศเช้าๆกับแสงแดดอ่อนๆนะอรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบินนั่นน่ะ เคยได้ยินเปล่าเพลงนี้ โอ้ไม่ติด ดูทางดิเพื่อนทางขี้เหร่ที่ไหนเนี่ย ดูทางมันดิเนี่ย มันไม่ติดมันเป็นอะไรไม่โอ๊ย มันเป็นอะไรไม่ติด มันตกใจผมวะ คือเนี้ย ตกใจเวลาแล้วผมเล่าเรื่องผีวะ ต่อไปเราต้องไปเล่าไกลๆแล้วล่ะ มันจะได้ไม่ตกใจ เอาฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องอ้ายเสือพาลุยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ประมาณ กี่แต้มก็ไม่รู้แหละเดี๋ยวไปรวมตอนเช้าอีกหน่อยนึงนะเดี๋ยวไปดูตอนเช้าอีกครับไป กลับบ้านกันเลย เอาละครับเพื่อนๆรวมแต้มที่ได้นะครับตอนเช้านี่ครับเริ่ม ทาแดน3 6 7 8 9 10 11 12ตัวครับเมื่อวานได้13วันนี้ได้12เพื่อนๆก็ยังดี กลับหายอีกแล้วเดี๋ยวต้องไปหากลับครับกลับไปครบครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องอ้ายเสือพาลุยนะครับสวัสดีครับโย่